ก็ขอสวัสดีอีกครั้งครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ในการอัปเดตงานนะครับ ดูว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง ก็ตอนนี้ได้ กระบะก็ ตีว่าสัก 70% นะครับ ตอนนี้ วางแหนบวางเพลาเรียบร้อยแล้ว เพลาก็ตัดความยาว เหลือประมาณ 125 นะครับ 125 ดูว่าเป็นไงบ้าง 125 ล้อก็จะ ล้นหน่อยๆครับครับเนี่ยลองแนวล้อ ล้นออกมาใช้ได้เลยครับ พอดูเหมือนกับว่าเราใส่ยางหน้ากว้าง ข้อดีของการ ได้ช่วงล่างที่กว้างนะครับ คือ ฐานกว้างก็จะดี กว่าฐานที่แคบเพราะว่าพวกนี้มันถือว่าการ มุมเอียงมุมอะไรจะได้เยอะกว่าฐานล้อที่แคบๆนะครับ ครับ ตัวนี้มาดูการวางแหนบครับ แหนบของ ดอกที่วางก็เป็นวางแหนบใต้เพลานะครับ มียางกันกระแทกให้นะครับ ตัวนี้ ยางกันกระแทก หูแหนบที่วางก็ยกขึ้น หน้ากับหลังนี้ไม่เท่ากันนะครับ หน้ายก2นิ้ว หน้านิ้วครึ่งเอ้ยหลังนิ้วครึ่งครับ ก็ออกมาทรงประมาณนี้ครับ ตัวกระบะก็ ใกล้แล้วครับ คาดว่าจะได้ชนรถก็เร็วๆนี้ ตัวรถก็ยังไม่ได้รื้อนะครับ มีก็แค่เปลี่ยนยางหน้า เดี๋ยวรออะไรนะครับ ยก หน้าขึ้น 2 นิ้วใส่สปริงซับแรง แต่งจัดทรงชุดหน้าเสร็จก็ จะมาเอารถชนกับตัว กระบะ ตัวกระบะตรงนี้ก็นะครับ ใช้เหล็กคู่นะครับตัวนี้คู่เสร็จไปรับคานบนอีกเป็น2นิ้ว1คูณ2นิ้ว ก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นตัวนี้ สามารถรับแรงได้เยอะครับตัวนี้ ครับ ดูครับช่วงล่างก่อน ตัวนี้เป็นเพลาเดสุนะครับ เดสุสั่งตัด แหนบ70ยางก็เป็นยาง14ลายรถไถนะครับ ตัวนี้ ช่วงกว้างของรถครับ เลือกใช้เป็นไอ้ดีสโตนะครับ ดอกเล็ก ดอกเล็กก็ ดีครับตรงนี้คือไอ้ ช่วยเรื่องการขุดตรงนี้และการวิ่งทางเรียบก็ไม่สั่นไม่สะเทือนหน้าครับตัวนี้ ครับ ดอกถี่อย่างเงี้ยครับ ได้ข้อดีหลายอย่างครับแบบนี้ ถ้าเป็นดอกลายบ้างใหญ่บ้างห่างเนี่ย เวลาเราวิ่งถนนดำเงี้ย มันก็จะ สั่นนิดๆ แต่ตัวนี้ที่ลองใช้มาก็โอเคครับ วิ่งเรียบดี ช่วงรับของดอกยางก็ได้นะครับ ช่วงรับ ไม่เยอะ ครับ ช่วงกว้าง ดอกยางตรงนี้ครับ การรับสนุนการส่งต่อของดอกยางก็คือ จะทำให้รถนี่วิ่งเงียบไม่ดัง ครับ ก็เดี๋ยว จะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ EP นี้ก็ ให้เห็นช่วงล่างกันประมาณนี้เลย นะครับ ข้างหลัง ตัวที่นั่งมี พนักพิงเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ กระบะที่บอกว่า75ก็คือมันจะ โดนลบด้วยเหล็กกล่องนิ้วข้างละ 2.5 เซน 2.5 เซนก็เหลือข้างใน 75 เซน ความยาวของกระบะจากหัวถึงท้ายก็อยู่ที่ <coughs> 140 พื้นที่ใช้งานก็ลบไป5เซนนะครับ140ก็เหลือ135แต่ความยาวของตัวรถก็คือตัวนี้ เป็นกระบะยาว140นะครับ ครับ เดี๋ยวกระบะตัวนี้ก็จะปูไม้นะครับปูไม้ก็ตอนปูไม้ก็จะมีเหล็กฉากวางนะครับวาง ไม่ยิงลงตัว คานตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเหล็กบาง มันจะลอยน็อตไม่ได้ ใช้เกียร์ปล่อยก็ใช้ไปนานๆก็อาจจะเกียร์หวานได้แต่ถ้าเราใช้เป็นเหล็กฉากวิ่ง แล้วใช้น็อต M6 ครับร้อยก็ ไม่มีปัญหาเรื่องไอ้เกียร์หวาน ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายครับ ครับ ทรงกระบะครับ สนใจกระบะทรงนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือต้องการทรงไหนก็ บอกกล่าวกันได้ ออกแบบเองได้ให้เข้ากับ วัตถุประสงค์ที่ นำไปใช้งานนะครับ อย่างพวกนี้เพลาเลียนสูนี่ก็ได้เรื่องของความแข็งแรงของเพลานะครับแล้วก็ได้เรื่องของกำลังแต่ความเร็วก็จะวิ่งได้ช้ากว่าเพลาจีนเพราะอัตราทดพวกนี้จะสูงกว่าเพลาจีนใช้ได้นะครับ ก็ที่เคยวัดก็มีเข้าประมาณ3กว่าๆ 3.3 รอบ 3.4 รอบออก1รอบของล้อ ก็จะทำให้กำลังของเครื่อง วิ่งช้าแต่กำลังได้ความแข็งแรงได้ครับแต่ราคา ทั้งค่าของค่าติดตั้งก็จะแพงกว่าเพลาจีน เล็กน้อยแต่ระยะยาวคือจบครับตัวนี้ถ้าเป็นเพลาตัวนี้ ความแข็งแรงนี่ โดยปกติก็คือตัวนี้มันจะอยู่ในกระบะที่ เป็นกระบะประมาณ1ตันนะครับโดยตัวโหลดของรถก็คือรถเปล่าก็คือเขารับน้ำหนักอยู่เยอะแล้วแต่มารับน้ำหนักของบรรทุกปาล์มพวกนี้เราบรรทุกก็อย่างกระบะพวกนี้นะครับที่เคยบรรทุกก็ประมาณ 400-500 โลครับก็คือเป็น ช่วงน้ำหนักที่เหมาะกับกำลังรถนะครับอย่างเวฟร้อยพวกนี้ เวฟร้อยก็น่าอยู่ประมาณ ทางแบบ นั่นจริงๆก็น่าจะประมาณสัก300ก็โอเคครับ ไม่เค้นกำลังรถเกิน ครับหรือถ้าเป็นทางเรียบก็วิ่งได้ถึง 500-600 โลครับแต่ก็คือมันต้องเค้นกำลังรถแล้วก็ทำให้รถเนี่ยเสื่อมสภาพเร็ว การใช้งานก็แนะนำ ไม่ควรเกิน400 โลครับ400 400 นิดๆมันโครงสร้างมันรับได้ครับแต่ว่ากำลังรถอะไรที่ ใช้งานหนักๆมันก็ เวลาการใช้มันก็จะสั้น พวกคลัตช์พวกลูกสูบพวกแหวนวันนี้ก็อายุจะสั้นลง เพราะไอ้กำลังเครื่องมันจะต้องปั่นรอบมาปั่นเพลาข้างหลังเนี่ยเยอะกว่ารถปกติที่เราใช้งานกัน ครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับงานตรงนี้ เดี๋ยวถ้าชนรถเสร็จก็ มาต่อใน EP นี้หรือ EP หน้าก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทันไม่ทันเดี๋ยวก็ดูกันเรื่อยๆครับ เราก็จะรื้อโช้คชุดหน้านะครับ ตรงนี้รื้อมา สภาพก็ยังโอเคครับคู่นี้ไม่รั่วไม่ซึม แกนก็โอเค เดี๋ยวก็จะ ยกขึ้น 2 นิ้วครับ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยววัดกันก่อนว่าความยาวเดิมเท่าไหร่ แล้วก็ยกแล้วได้ความยาวเท่าไหร่นะครับ ครับ ดูความยาวเดิมกันก่อนนะครับ จากบ่านี่เลย เดิมในยาวขึ้นมา 17 เซนนะครับ 17 ครับ เดี๋ยวก็จะยกขึ้น 2 นิ้ว ครับ มาดูกันต่อครับเราเช็คติดต่อได้ว่าความยาวเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับ จากเดิม 17 นะครับ 17 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 22 5 เซนเท่ากับ2 นิ้ว ประมาณ 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ความสูงของ ตัวโช้คครับ มันมีช่วงยุบที่เยอะขึ้น ตัวนี้เป็นการต่อแกนในนะครับ ไม่ได้ต่อแกนนอก แล้วก็จะใส่ตัว สปริงซับแรงอีกชั้นหนึ่ง ครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะเอาสปริงมาใส่นอก ใส่ตัวส่วนตัวแกนทำให้ รับน้ำหนักได้มากขึ้น ไม่ ครับก็เดี๋ยวมาดูกันตอนใส่เสร็จอีกทีนะครับ ครับ ตัวนี้เราก็ ใส่สปริง ซับแรงเพิ่มนะครับ ตัวนี้ ไม่ เขาเรียกว่า น่าจะพอดีกับตัวรถนะครับ ถ้าแข็งเกินไปก็ กระด้างไว้หน่อย แต่ตัวนี้สปริง น่าจะสักประมาณ 3 มิลนะครับ 3 มิล ครับ ความยาวก็พอดีกับตัวโช้ค เดิมของรถนะครับ ก็น่าจะ ต้องลองตอนเสร็จนะครับลองใส่ล้อลองดูว่ามันนิ่มไม่นิ่ม ครับผม ครับตอนเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ ความสูงก็ได้อยู่ เนี่ยครับช่วงห่างของบังโคลน ครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการ หรือการตัดท้ายนะครับ ตัดท้ายเราก็ดูจังหวะที่เรานั่งแล้วสบายไม่ ชิดเกิน ถ้าชิดเกินเนี่ยหลัง จะไปชนตัวพนักพิงทำให้นั่งไม่สบาย ของเราก็จะยืดออกมาประมาณเกือบ10 เซนนะครับ ตรงนี้ ยืดขึ้นมาหลัง เพื่อต้องการให้นั่งได้สบายขึ้น ไม่มีเขาเรียกว่าหลังไม่ชน ครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วหรือ ชุด ไอไฟเบอร์ ครับ ก็เตรียมจะ ชนกับกระบะแล้วนะครับอันนี้เนี่ย ตั้งระดับให้ได้นะครับดูจัดทรงให้สวยก่อน คำนวณก่อนที่จะ ไปตัวชนกับตัวรถ ตัวนี้ข้างหน้าก็จัดทรงไว้เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในระยะที่ต้องการแล้ว ทีนี้ก็ ไปจับระดับน้ำของตัวกระบะ กับตัวรถให้มันได้ระดับน้ำไล่กัน ครับ ต่อเสร็จก็ ครับต้องรื้อออกหมดนะครับเดี๋ยวเพราะว่าต้อง ตัววางตัวค้ำ จะมาวางตัวค้ำจากตรงนี้ครับ ค้ำกับโครงนี้ เพิ่มความแข็งแรงก็ค้ำจากด้านข้าง อีก2ตัวครับสองข้าง ครับ เรามาดูจุด เชื่อมต่อจุดค้ำยันนะครับ ค้ำยันก็จะมีซ้ายขวา มี ซ้ายขวาเข้ากลาง นี้ใช้เหล็กกล่อง เป็น2x1นะครับ2x1 2เส้นประกบ ก็จะได้เป็นขนาด2x2 ค้ำโครงครับเชื่อมค้ำโครงหมด ก็จะได้ความแข็งแรง ค้ำล่างค้ำบนก็ รอยเชื่อมครับ เชื่อมจำจุด ครับ เชื่อมเก็บหมดนะครับมีจุดค้ำตรงไหน ครับ ก็รอยเชื่อมก็ประมาณนี้ครับ งานเชื่อม ครับ สำหรับ EP นี้ EP 2 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ EP 3 นี่ก็จะเริ่มติดตั้งระบบเกียร์นะครับ มีเกียร์ฝาก เกียร์เพิ่มรอบ วางเพลา ก็จะ น่าจะวิ่งได้แล้วครับทีนี้ เพราะไอ้ส่วนเชื่อมต่อ ระหว่างรถก็คือเรียบร้อยแล้ว มีงานเก็บงานเสริมเล็กน้อย ครับ ผมยาวบอกครับ นั่งสบายครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวคำหลัง ครับชุดหน้าก็จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความสูงของท้องเครื่องก็เพิ่มขึ้นมาเยอะครับจากเดิมก็ น่าจะประมาณ 2-3 นิ้วนะครับตัวนี้ ความสูงของท้องเครื่องเดิม กับโช้คเดิมที่มากับรถนะครับ ตัวหน้าก็ ครับ สปริงทำเป็นสีฟ้านะครับตัวนี้ สปริงซับแรงเพิ่มไป ครับ พอใช้สปริงเดิมนี่ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ น้ำหนักปกติของรถก็แค่คน2คนแต่ตอนนี้ต่อยาวเสร็จต้อง ค้ำ เสริมสปริง ครับ ก็เหลือ วางเกียร์ครับ ติดตามกันต่อ EP หน้านะครับการวางเกียร์ ครับจุดค้ำ ครับ ครับ